เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะตู้ห่าวเป็นไง ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่มัน ชัดเจนนะผู้บัญชาการนครบาลกับชูวิทย์บอกให้ออกก็ไม่ออก นะนายกไม่พูดถึงตู้ห่าวเลยทั้งๆที่ที่สำคัญมากแต่ก็ไม่พูด นะก็ทำให้สงสัยว่าพลเอกประยุทธ์จะมีนโยบายในการปราบคอร์รัปชันจริงหรือไม่ พี่น้องประชาชนก็ลองดูกันนะครับว่าเอายังไงสมัยนะออกครูเทียม ครูเทียมนี่ก็เป็นคนดังนะ เป็นครูบาอาจารย์สอนเต้นเป็นคนบุรีรัมย์ผมไปอ่านประวัติมาแล้วเป็นคนยากจนเป็นลูกเมียน้อยนะดูดูในในข่าวนะเป็นคนยากจน นะครับต้องไปขออะไรอะไรต่างๆพอโตขึ้นมายิ่งใหญ่มีชื่อเสียงโดนล่วงละเมิดอัยการสั่งฟ้องไปแล้วเนี่ยคนเราจบเลยนะ เป็นเป็นครูบาอาจารย์แต่ไปทำผิดศีลธรรมไปทำผิดกฎหมายเนี่ยก็หมดอนาคต ครูเทียมเนี่ยเป็นครูสอนเต้นพวกแดนเซอร์หางเครื่องต่างๆเนี่ยคนดังๆเนี่ยเป็นลูกศิษย์เขาเยอะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะมีรสนิยมไปกระทำอนาจารล่วงละเมิดเด็กหมดอนาคต บิ๊กโจ๊กไปดำเนินการสืบสวนจับกุมเองเลย นะครับได้ข่าวว่าก็อัยการส่งฟ้องแล้วก็เตรียมนัดสืบพยานคดีพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วหมดอนาคตแล้วก็ติดคุก กระทำอนาจารเนี่ยก็จำคุกสิบปี ถ้ากระทำอนาจารเด็กก็หนักไปอีก นะครับ นะ นะครับนี่ก็หมดอนาคตคดีพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ติดคุกก็ไม่มีรอการลงโทษ นะครับ นะเนี่ยดูนะครับเนี่ยครูเทียมเนี่ยดูนะคนเราเนี่ยมีชื่อเสียงแต่เราไม่ระมัดระวังตัวไปทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมและผิดกฎหมายก็จบไป นะเออนะฮะอันนี้ก็เรื่องครูเทียมมีเรื่องอะไรแล้วครับอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมานะ มีอยากรู้เรื่องอะไรไหมครับผบตรคนเก่าที่เพิ่งเกษียณไป อ่าทำไมรวยจังครับท่านมีธุรกิจอะไรอ๋อ นะก็มีแค่ร้อยกว่าล้านสำหรับผบตรเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาร้อยกว่าล้านนะครับก็มีทั้งพระเครื่องเครื่องเพชรเครื่องสร้อยอะไรต่างๆนะ คือคนเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวยรวยทุกคนน่ะ ส่วนจะรวยมาทางไหนแล้วก็ท่านก็ไปไปพิจารณาแล้วกัน นะผบตรท่านเก่าเป็นคนบ้านเดียวกับผมเป็นคนแปดริ้ว พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขถ้าผมจำไม่ผิดท่านจบเซนหลุยผมจบเบญจมะรุ่นแปดสิบแปด เออนะฮะ ว่ากันไปนะครับ นะมีใครอยากถามเรื่องอะไรก็ถามนะ ครูเทียมถ้าติดคุก อ่าอะไร ยับเยินกันหมดแล้ว นะครับในประเทศไทยนี่เราจะเชื่อถืออะไรใครบ้างดาราก็โกหกว่าถูกหวย รับจ้างถูกหวยไป นะอธิบดีก็รับสินบนปลัดปลัดปลัดกระทรวงก็ นะด่าลูกน้องหยาบคายเหยียดหยามคนตำรวจก็บางคนก็เปลี่ยนตัวผู้ต้องหาบางคนก็ล้มคดีอะไรต่างอัยการก็สั่งไม่ฟ้องบางคน นะครับเอายังไงดีเกาะหลีเป๊ะครับ อ่าที่เขาถึงอะไรขึงลวดหนามที่รีสอร์ทอะไร เอ่อ เอ่อที่เขาขึงลวดหนามที่รีสอร์ทมันคือยุทธภัณฑ์ทางทหารไหมครับ อ๋อลองถ่ายภาพมานะครับเดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้นะ นะ เรื่องจ้างถูกรางวัลที่หนึ่งครับใครไปรับจ้างก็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 จะกลายเป็นร่วมกันฉ้อโกงประชาชนไปนะอย่าไปรับจ้างนะ รับจ้าง ถูกรางวัลที่หนึ่ง รับจ้างเปิดบัญชีติดคุกติดตารางพวกบัญชีม้า นะอย่าไปรับจ้างติดคุกหมดนะครับอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็อย่าไปยุ่งมันนะครับมีอะไรที่อยากถามก็ว่าไงดีเจแมนจบแล้วหรือดีเจแมนก็ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่นะก็ยังไม่รู้ว่าตำรวจจะเอ้ยอ่า ดี เอส ไอ จะสั่งฟ้องไม่ฟ้องก็ไม่รู้ดีเจแมนกับใบเตยก็ตามตามกันต่อไปนะครับ นะ เมื่อไหร่ลุงตู่จะไปนะครับก็ก็เร็วๆนี้เห็นได้ข่าวว่าหลังสิบมกราจะมีการยุบสภาหรือเปล่าก็มีข่าวลือนะ ก็ก็ไม่รู้จะยุบสภาหรือเปล่านะ ก็สมัยหน้าใครอยากจะเลือกลุงตู่ก็เลือกเข้ามานะเพราะว่าแกจะได้มาส่งความสุขให้เราเพราะว่าแกให้ความสุขกับเรามาแล้วแปดปีพี่น้องประชาชนมีความสุขบ้างแล้วนะ แต่ถ้าไม่ชอบลุงตู่ก็เลือกคนอื่นบ้างก็ได้ จะเลือกใครก็แล้วแต่มีหลายคนอนุทินอุ๊งอิ๊งนะครับหรือว่าก้าวไกลนะอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็เลือกได้ทุกคนนะ นะครับ อ๋อ ป้ายสถานีกลางบางซื่อราคาสามสิบสามล้านแพงไปไหมครับโอ้แพงอยู่แล้วเราประเทศยากจน ถ้าเราประเทศร่ำรวยเนี่ย ป้ายป้ายสถานีรถไฟเนี่ยสามสิบสามล้านก็ไม่แพงอ่ะถ้าเราเป็นประเทศซาอุซึ่งเขารวยมากเขาเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันของเราเนี่ย นะเป็นเจ้าของบ่อขี้พูดง่ายๆนะ นะเราประเทศยากจนเราทำป้ายเนี่ยนะสามสิบสามล้านนี่แพงนะ มันเหมือนเสาไฟเราไม่มีจะกินเราทำเสาไฟกินนารีต้นละห้าหกหมื่นเป็นแสนเนี่ยแบบนี้มันก็เป็นการใช้ใช้เงินภาษีที่มันไม่คุ้มค่า การใช้เงินภาษีที่มันไม่คุ้มค่ามันก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน นะประเทศเรายากจนน่ะ มีคนก็ถามว่าเนี่ยถ้ามีใครไหมที่จะเปลี่ยนชื่อร้านเนี่ยและใช้เงินสามสิบสามล้านเนี่ย นะไปทำป้ายมีไหมถ้าบ้านเราอะ สมมติเรารวยอะเราจะยอมเสียเงินสามสิบสามล้านไหมมีตัวอักษรอยู่ห้าสิบหกตัวผมติดตามข่าวตัวละประมาณห้าหกแสนตีละประมาณเกือบหกแสนบาทตัวอักษรนะห้าสิบหกตัวรวมแล้วสามสิบสามล้าน นะ ถ้าคุณรวยมากๆเนี่ยคุณจะเปลี่ยนชื่อร้านร้านค้าของคุณไหม ในราคาสามสิบสามล้านมันแพงไป เงินภาษีประเทศเราเนี่ยประเทศยากจนนะครับไม่ใช่ประเทศร่ำรวยนะ เราไม่ใช่ซาอุนะ นะครับที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นทองเป็นอะไรไปหมดนะครับเราประเทศยากจน นะอืมเขาบอกป้ายหรือคอนโดครับเออเออนะครับอืมอันนี้ก็เลยเลือกพรรคก้าวไกลครับแนะนำให้ไปใส่ เอ่ออ๋อพวกที่ไม่ยอมลาออกพวกอธิบดีอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำผิดอ่ะแนะนำให้ไปใส่กระโปรงอายแทนน้องพยาบาลอ๋อน้องพยาบาลนั่งให้อภัยยังเด็กอยู่ รู้เท่าไม่ถึงการแต่อธิบดีรับเงินใต้โต๊ะวิ่งเต้นเนี่ยมันไม่อ้างไม่ได้เลย นะครับ นะ อืมนะครับ นะครับว่ากันมาครับอะไรเนี่ย มีคนเลยชอบทนายเดชาขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ TikTok อ่า Facebook YouTube มีหลายช่องทาง นาฬิกาที่ยืมเพื่อนมาเอาไปคืนเพื่อนหรือยังเขาถามว่าลุงคนหนึ่งที่ยืมนาฬิกาเห็นเขาบอกเอาไปคืนเพื่อนแล้วนะ แต่ผู้จัดการมรดกบอกว่าเพื่อนเขาไม่มีทรัพย์สินที่เป็นนาฬิกานะเพราะนั้นก็เลยสงสัยว่าตกลงไปยืมเพื่อนคนไหนมา เพราะคนที่ตายเนี่ยเขามีผู้จัดการมรดกผู้จัดการมรดกเขาเขามาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่านาฬิกาไม่มีอยู่ในทรัพย์มรดกก็ไปยืมใครมาก็ไม่รู้ อยากได้ลุงลุงตู่อยู่บ้านเมืองจะได้จุดๆๆอ่าว่าไปนะครับ นะนะครับใครจะเป็นนายกคนต่อไปเขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นนายอนุทิน นะอาจจะเป็นนายกคนต่อไปเพราะเขาสามารถดูดสสไปอยู่เขาเนี่ย น่าจะหลักร้อยแล้ว นะแล้วก็เขาอาจจะแลนสไลด์ก่อนเลือกตั้งส่วนพรรคเพื่อไทยก็แลนสไลด์ไปแต่ผมก็ไม่แต่ผมไม่มั่นใจนะว่าอุ๊งอิ๊งจะได้เป็นนายกนะผมว่าเป็นเป็นเรื่องยาก เพราะว่าตราบใดยังมีสวชุดปัจจุบันอยู่เนี่ยสองร้อยห้าสิบ สองร้อยเสียงเนี่ยอยู่กับลุงตู่กับลุงป้อมอีกห้าสิบเสียงเนี่ยเป็นลักษณะที่มาจากการ สรรหาอะไรต่างๆจากประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่สวยังเลือกนายกได้เนี่ยผมว่าเพื่อไทยเนี่ย ชาติหน้าตอนบ่ายๆอุ๊งอิ๊งจะได้เป็นนายกเป็นเรื่องยาก จนกว่าสวพรุ่งนี้จะหมดอำนาจ เนี่ยผมเชื่ออย่างนั้นยากครับ เพื่อไทยยากครับแค่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนายกคนต่อไปเพราะนั้นโอกาสสูงๆเนี่ยน่าจะเป็นนายกอนุทินหรือนายกหมูนะครับนะถ้าดูตามสถานการณ์นะเงินก็พร้อม บารมีก็พร้อมสสก็ดูดมาเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นนายกคนต่อไปเนี่ยอาจจะชื่ออนุทิน นะครับค่อนข้างสูงนะส่วนจะเป็นชื่อประยุทธ์หรือไม่เนี่ยผมว่าโอกาสน้อย นะครับอ่านะ เออนะครับบ้านทนายไฟสว่างดีผมอยู่ที่โรงแรมถ้ำที่ประเทศตุรกีนะครับไม่ได้อยู่บ้านนะ นะอยู่ที่อ่าตุรกีเป็นโรงแรมหรูเลยนะครับ นะครับอืม ดีครับอืมนะฮะ เอ่อสวัสดีอาจารย์เดย์ขอบคุณมากนะอยากรู้อะไรก็ถามมา ตัวใหญ่ๆจะเอาให้หนักครับประเทศจะได้เจริญอะไรอ่านะครับ เอ่ ขอบคุณทนายเดชาที่ให้ความรู้นะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามนะครับยกเลิกสวไม่ได้เลยครับโอ้ไม่ได้ครับ นะมันต้องแก้รัฐธรรมนูญก็สวพวกนี้เขาก็ไม่ยอมที่ยกมือเพื่อยกเพื่อยกเลิกอำนาจตัวเองนะครับนะคุณชูวิทย์กับคดีตู้ห่าวมีใครคุ้มกันหรือไม่อ๋อชูวิทย์เขาเป็นคนระวังตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องไปห่วงเขาแล้วเขามีทั้งมีคนดูแลอยู่แล้วครับตำรวจหญิง เอาทหารมารับใช้ไปถึงไหนแล้วเห็นได้ข่าวส่งฟ้องแล้วนะครับ หวยออกอะไรครับไม่ทราบครับ ใครจะเป็นนายกก็อาจจะเป็นอนุทินนะ นะครับนะครับ ก็มีอะไรถามมาได้เลยนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok นะ นะฮะแม่ คุณหลิวสมาคมคนข่าวแม่ขายหนุ่ม แม่ชายหนุ่มวัยสิบหกไม่เชื่อว่าอะไรเนี่ย ลูกจะเล่น อะไร อะไรวะ รัสเซียรูเล็ตเป็นการปิดชีพตัวเองแต่เชื่อว่าเป็นฆาตกรรม เพราะลูกเป็นคนถนัดมือซ้ายแต่อาวุธปืนอยู่มือขวาอ่านี่ครับอันนี้คุณหลิวนะสมาคมคนข่าวก็ก็ต้องว่ากันไป เราอาจจะสงสัยว่าเป็นฆาตกรรมแต่การจะสงสัยอะไรมันต้องมีหลักฐาน นะครับเหมือนคดีแตงโม ก็มีบางคนก็แบบ ไปมโน ฆาตกรรมฆาตกรรมตอนนี้เขาจะสืบพยานอยู่ในศาลแล้วมีพยานหลักฐานเพียงแค่ประมาทประมาทยังไม่รู้จะเอาผิด คนบนเรือได้หรือเปล่าแต่ก็คนบางคนนะครับทางโซเชียลเราอย่าไปเชื่อ ไม่ได้เป็นทนายไม่ได้เป็นนักกฎหมายไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้เป็นอัยการ แต่ไปให้ความรู้ทางกฎหมาย ไปให้ความรู้ทางกฎหมายไปบอกว่าคดีแตงโมเป็นคดีฆาตกรรมบางคนก็บอกมีคลิปกรีดขาบางคนก็บอกว่าเห็นเห็นชัดเลยกำลังกรีดอยู่บางคนก็บอกมีการรับสารภาพคือคนพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นภัยสังคม เราอย่าไปติดตามเพจอะไรที่ต่างที่ว่า มาให้ความรู้ทางกฎหมายแต่ไม่ใช่ทนายไม่ได้จบกฎหมาย นะไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่อัยการ ไม่ใช่นิติกรคนเหล่านี้ไม่ได้มีความรู้ทางกฎหมาย